เรามาเริ่มตรวจเช็คดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ กันนะครับ เดี๋ยวเริ่มตั้งแต่ชาวลัคนาราศีเมษก่อนเลย เดี๋ยวพี่ตี๋จะไล่ตั้งแต่ชาวเมษไปเรื่อยจนครบ สิบสอง ราศีเหมือนเดิมนะครับ มาดูชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือนกุมภาพันธ์กันนะครับ ชาวเมษนะครับ เริ่มตั้งแต่ดาวปีกันก่อนนะ ดาวปีที่อยู่กันนานๆนะครับ ดาวมฤตยูนะ เกี่ยวกับการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงนะครับ เรื่องเงินเงินทองทอง การหารายได้นะครับ การสร้างรายได้ มีโอกาส เกี่ยวกับช่องทางเงินการช่องทางการเงินใหม่ๆนะครับ เกี่ยวกับรายได้ใหม่ๆ อาชีพใหม่ๆ แต่อีกมุมนึงของมฤตยูเนี่ย มันคือการปฏิวัติเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้น บางคนนะ การเงินก็อาจจะพลิกจาก หลังมือเป็นหน้ามือ บางคนก็พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ เพราะฉะนั้น เรื่องของการลงทุน การทำอะไรใหม่ๆนะครับ ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษต้องศึกษาข้อมูลให้รอบคอบ นะ ถ้าเกิดจะดีก็ดีไปเลย บางคนก็แบบ จากที่คาดหวังไว้ มันไม่เป็นไปตามที่หวังก็ต้องวางแผนให้ดีๆนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้เกี่ยวกับดาวมฤตยูเนาะ ทีนี้มาดูดาว เสาร์ ดาวเสาร์ทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการงาน ชาวลัคนาราศีเมษ ดาวเสาร์มาอยู่ในภพเรือนลาภะ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ดีนะครับ การงานของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย ยัง ดีต่อเนื่องนะ ยังมีความเข้มแข็งอยู่ แต่ด้วยความเป็นดาวเสาร์อ่ะ ก็ต้องแบกความคิด ความเครียด ความกังวล กดดัน นะครับ อยู่ตลอดเวลานะครับ ดาวเสาร์อยู่ตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่ง คู่มิตรด้วย แล้วยังเป็นเกษตรด้วยนะ ก็หมายความว่าการงานของชาวลัคนาราศีเมษยังมีความมั่นคงอยู่แน่นอนนะครับ ทีนี้มาดูดาวราหู ราหูเป็นดาวเกี่ยวกับ โชคลาภความสำเร็จ ไปอยู่ในภพเรือนวินาศ นะ เกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนเนี่ย โอกาส ของความสำเร็จค่อนข้างมีอยู่นะ ดาวตำแหน่งนี้นะครับ หรือไม่ก็อาจจะมีโครงการใหม่ๆ ลับๆ ที่ยังไม่เปิดเผยนะ อยู่เบื้องหลังของอะไรบางอย่าง นะครับ แต่ค่อนข้างเด่นชัดในเรื่องของการต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ นะ บางคนก็ มีโอกาสได้ลงทุนใหม่ๆนะครับ ทำมาค้าขายติดต่อสื่อสารใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วก็ดาวพฤหัสนะ ดาวพฤหัสเนี่ยเขามาจากวินาศแล้วก็มาจากสุภะไปอยู่ในภพเรือนกระดุมพระ ลัคนาเมษเนี่ย การเงินน่ะในช่วงนี้ดาวพฤหัสยังอยู่ถึงประมาณ เมษานะ ช่วงนี้การเงินถือว่าดีนะ มันจะดีทางด้านเกี่ยวกับออนไลน์ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ นะครับ ใครที่ทำเกี่ยวกับออนไลน์ ใครที่ใครที่ทำเกี่ยวกับต่างประเทศ การเงินจะค่อนข้างเด่นชัดนิดนึงนะ บวกกับมฤตยูเนี่ย ชาวเมษบางคนก็ไม่เคยทำออนไลน์นะ ก็กระโดดเข้ามาทำออนไลน์แล้วก็ ได้รับผลตอบได้รับผลตอบรับที่ดีด้วย นะครับ แต่ก็เป็นบางคนนะบางคนก็ อาจจะไม่ได้เท่าที่ควร นะ อย่างที่บอกนะต้องศึกษาข้อมูลให้ดีๆก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนทำอะไรนะครับ ถ้าเกิดดาวมฤตยูยังอยู่ในยังอยู่ในตำแหน่งของการเงินนะทำอะไรก็ต้องรอบคอบนะครับ อ่ะทีนี้มาดูภาพรวมๆดาวเดือนประจำเดือนกุมภาพันธ์ มาเริ่มตั้งแต่ดาวอังคารก่อนเลยดาวอังคารนี่เป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษเนาะ ดาวอังคารเนี่ยมาจากตนุแล้วก็มาจากมรณะด้วยณเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยดาวอังคารเขาอยู่ที่ภพสหัชชะ เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารนะ ออนไลน์ต่างถิ่นต่างแดน นะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยชาวเมษค่อนข้างจะยุ่งนิดนึงนะจะยุ่งเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารพบปะพูดคุยนะครับพบเจอผู้คนมากหน้าหลายตา นะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า ในเรื่องของการงานเนี่ยพี่ตีมองว่าดาวอาทิตย์มาอยู่ตำแหน่งเนี้ย มันมีเกณฑ์การลงทุนการติดต่อสื่อสารอะไรใหม่ๆนะครับ การติดต่อสื่อสารอะไรใหม่มีโปรเจกต์ใหม่ๆนะเกี่ยวกับเรื่องของการงานตรงนี้นะ แล้วก็ ดาวอังคารตำแหน่งนี้ชาวลัคนาราศีเมษต้องระวังเกี่ยวกับการเดินทางการขับรถนะครับการ เดินทางต้องระมัดระวังขับขี่อย่าประมาทนะครับประกัน อุบัติเหตุ ตรวจเช็ครถให้ดีๆนะถ้าเกิดมีปัญหาอะไร ปัญ ปัญหาใหญ่ๆจะได้เบาบางลงนะ เราทำไว้เป็นการแก้เคล็ดด้วยเพื่อเป็นการ ป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้น นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับการงานกันบ้าง เอามาดูการเงินก่อนอ่าการเงินดาวศุกร์นะดาวแหล่งเรื่องการเงินของชาวลัคนาเมษดาวศุกร์ ณเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยดาวศุกร์มาอยู่ในเดือนวินาศ มีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายเงินแน่นอนนะครับดาวศุกร์อีกภพหนึ่งนี่เขามาจากปัตตนินะครับก็คือเกี่ยวกับการลงทุนเกี่ยวกับคู่ค้าคู่สัญญาใหม่ๆช่วงนี้อาจจะมีการเจรจาแล้วก็มีการลงทุนอะไรกัน แบบอาจจะยังไม่มีการเปิดเผยนะอาจจะทำอยู่เบื้องหลัง หรือไม่ก็เกี่ยวกับต่างแดนต่างประเทศแต่ที่แน่ๆนะ เรื่องของการงานเนี่ยชาวลัคนาราศีเมษน่ะมีเกณฑ์การลงทุนอะไรใหม่ๆแน่นอน นะครับ หรือไม่ก็ มีบริวารใหม่ๆเพิ่มขึ้น นะใช้จ่ายไปกับบริวารใหม่ๆที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของการงานกันบ้างการงานของชาวลัคนาราศีเมษก็คือดาวเสาร์ นะดาวเสาร์ณตอนนี้อยู่ในเรือนลาภะก็หมายความว่าการงานยังคงดีต่อเนื่อง แต่ดาวเสาร์เขาไม่อยู่ดวงเดียวนะดาวเสาร์เขาอยู่ร่วมกับดาวพุธซึ่งดาวพุธเนี่ยเขามาจาก ภพสหชะแล้วก็ภพอริ นะเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสาร เกี่ยวกับ คู่กรณีคู่ค้าคู่สัญญา นะครับ และ คู่ดาวนี้ ได้คู่สมพลเพราะฉะนั้น การงานของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยพี่ตี๋มองแล้วมีทิศทางไปในทางที่ดี ถึงแม้จะมีเรื่องให้ต้องเสียตังค์ก็เป็นการเสียเงินเพื่อเป็นการลงทุน นะเป็นการเสียเงินเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหา เป็นการเสียเงินเพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์นะครับเพื่อที่จะมีคนคอยช่วย ผลักดัน นะให้เป้าหมายเราสำเร็จง่ายขึ้น นะครับนี่คือเรื่องเกี่ยวกับการงานของชาวลัคนาราศีเมษ นะ ทีนี้มาดูเรื่องของความรักกันบ้าง ความรักนะครับ ดาวความรักของชาวลัคนาราศีเมษก็คือดาวศุกร์นะ ดาวศุกร์เนี่ยอยู่ในภพเรือนวินาศในช่วงนี้ความรักอาจจะมีเกณฑ์พบเจอคนไกลนะ แล้วก็ดาวศุกร์มาอยู่ร่วมกับดาวราหูตำแหน่งนี้ต้องระวังเกี่ยวกับความรักนะความรัก ความรักเอ่อ ถ้าคนโสดก็ดีไปแต่ถ้าคนมีคู่อ่ะต้องระวังเอ่ออาจจะทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ต้องเพราะฉะนั้น ต้องระงับยับยั้งชั่งใจ นะควบคุมตัวเองให้ได้ในช่วงนี้นะครับอาจจะมีเกณฑ์พบเจอคนไกลต่างถิ่นต่างแดน นะครับแล้วอยู่ร่วมกับดาวราหูอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะ เผลอไผลไปได้ง่ายนะก็ต้องระมัดระวังด้วย นะครับ แล้วก็ดาวศุกร์ตำแหน่งนี้ดาวศุกร์เข้ามาจาก ปัตตนิ นะ อาจจะมีเกณฑ์การพูดคุยการเจรจานะพบ เจอคู่ค้ารายใหญ่ๆก็ได้นะอาจจะเป็นคู่ค้ารายใหญ่คู่สัญญารายใหญ่ๆ ที่มีมูลค่าการเงินที่ เยอะพอสมควรนะก็ต้องพูดคุย ศึกษาข้อมูลนะยังไงดาวฤตยูยังอยู่ในภพเรือนการเงินเนี่ยชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย ก็อย่าประมาทละกันนะจะคิดจะลงทุนทำอะไรก็ศึกษาข้อมูลศึกษาอะไรให้ดีๆก่อนที่จะลงทุนนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมๆของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับก็ ดูดวงให้สนุกนะครับมีสติในทุกเวลาทุกวันและทุกวันก็จะเป็นวันของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้พี่ตี๋ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ